ครับหลัง diy ครับวันนี้นะครับก็จะมี อีกตัวหนึ่งนะครับที่ บางคนยังไม่รู้จักนะครับก็คือ เป็นดอกสว่าน เจ ดี นะครับผม ดอกสว่าน เจ ดี ไว้ทำอะไรครับเอาไว้เจาะครับ พูดกันตรงๆเลยนะครับ เจาะเอ่อเหล็กได้นะครับแล้วก็เจาะอลูมิเนียมได้นะครับแต่ที่สำหรับคนที่ชอบติดกล้องนะครับติดหรือจะเป็นเอ่อ หลอดไฟนะครับผมปลั๊กไฟอะไรเงี้ยฮะเดินท่อนะครับ เหมาะมากนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าดอก เจ ดี อย่างเงี้ยนะครับ ดอก เจ ดี เนี่ย เอาไว้ทำอะไร ทำแบบไหนนะครับอ่ามาดูใกล้ๆครับเขาจะมีตัวเลขนะครับอ่ากี่มิลนะครับผม มีสิบสี่มิลสิบหกมิลสิบแปดมิลยี่สิบมิล อ่ามันจะมีหลายไซส์นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเอาตัวไซส์ไซส์นี้มาให้ดูก่อนนะครับ ส่วนมากแล้วถ้าเดินท่อไฟก็ประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ท่อ ข้อต่อนะครับ สิบหกมิลนะครับนี่สิบหกมิล ก็คือเลขสิบหกตรงนี้นะครับผมนี่ เราก็จะให้ถึงบ่าตรงนี้นะครับนี่ ถึงบ่านี้ปุ๊บก็คือสิบหกมิล ก็จะเท่ารูนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานกัน อันนี้ก็จะเป็นสว่านไฟฟ้านะครับผมก็จะใช้พวกนี้แหละเร็วดี ก็ปลดอันนี้คือสว่านหัวสว่านแบบดูด ปลดออกก่อน นะครับ ใช้เป็น speed สองนะครับ เวลาจะเจาะจะได้เร็วนะครับ speed สองตรงนี้นะครับ นี่ speed สองนะครับ speed หนึ่งจะช้านะครับแต่แรง ใช้ speed สองนะครับ ทีนี้เราก็ มาลอง สมมุติว่านะครับเจาะกล่องนะครับเพื่อจะเดิน เดินเบรกเกอร์นะฮะนี่ เดินสายไฟเข้าเบรกเกอร์ นะ ก่อนอื่นก็เอา ตัวนี้ออกก่อน นะครับ เราจะเดินอ่าสมมุติว่าหัวเบรกเกอร์อยู่อย่างนี้นะครับ อย่างนี้เราจะทำแบบนี้ นะครับผมนี่ เพื่อจะเอาท่อเข้าแล้วก็ร้อยสายเนาะ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งาน ดอกสว่านตัวนี้นะครับ นี่สว่าน ใส่เข้าไปเลยครับปึ๊บ นี่ครับได้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ mark จุดนะครับ สมมติว่าผม mark กลางเลยนะ ตรงนี้นะครับ ใช้ง่ายครับจิ้มลงไปเลยตรงกลางเลย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ สิบหกใช่ไหมฮะอันนี้เพิ่งสิบสี่ ดูสิบหกนะครับ นี่เห็นไหมฮะสิบหก ล็อกที่สิบหกก็คือตรงนี้สิบแปด ยี่สิบคือตรงนี้นะครับสุดท้าย นะครับอันนี้คือ สิบหก รอดูนะครับว่าเป๊ะไหม ตัวนี้คือ terminal สิบหกนิ้วสิบหกมิลนะครับ นี่เป็นอย่างนี้เลยเห็นไหม รูกลมดีมากเลยเห็นไหมฮะ พอดีเด๊ะนะครับนี่ นี้เห็นไหมครับ โอ้ง่ายนะครับ ทำให้งานเราเสร็จเร็วขึ้นนะครับผมนี่เห็นไหมครับ ทำให้งานเราเสร็จเร็วเร็วกว่าเดิมเยอะนะครับเพราะดอก เจ ดี ตัวนี้นะครับ โอเคครับก็มาบอกวิธีการใช้ดอก เจ ดี นะครับ บางคนใช้แต่ เจาะมือหรือใช้สว่านธรรมดานะฮะ ตัวนี้ทุ่นแรงแล้ว มีเลขบอกด้วยนะครับนี่ เลขบอกว่าขั้นนี้กี่มิลกี่มิลด้วยครับผม โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องหลัง diy ไว้ด้วยนะครับผมพอดี เราก็จะมีข้อมูลดีๆนะครับเกี่ยวกับการงานช่างแบบนี้นะครับ มาแบ่งปันกันนะครับผมเพื่อ จะได้เอาไปใช้งานกันเนาะ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ในช่องหลัง diy ครับ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะเดี๋ยวจะทำคลิปใหม่ๆดีๆนะครับหาอุปกรณ์ดีๆนะครับมารีวิวแล้วก็มา บอกวิธีการใช้งานกันนะครับ โอเคครับคลิปวันนี้นะครับก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ เยี่ยมจริงๆว้าว